สวัสดีฮะ YouTube พบกันกับผมอีกครั้งนะครับ Th3art ในถกหนังหลังดูนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวหนังที่เพิ่งเข้าโรง ใหม่กันบ้างนะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็คือ Godzilla vs Kong นะครับผม ก็เป็นหนังเรื่องที่2ของปีนี้นะที่ผมได้ไปดูในโรงก็รู้สึกคิดถึงโรงหนังมากๆ แล้วก็ บรรยากาศโรงหนังในการดูหนังเรื่องนี้เนี่ยมัน รู้สึกดีนะ แบบว่าเห็นคนกลับมาโรงหนังกันแบบแน่นๆเงี้ยก็รู้สึกว่า นี่แหละมันเป็นโรงหนังที่มันควรจะเป็น มี feeling อะไรร่วมกันกับคนดูคนอื่นหลายๆคนก็ คิดถึงบรรยากาศแบบนี้นะครับ ไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้มานานแล้วก็ขอ บรรยายนิดหนึ่งนะมันรู้สึกดีใจที่ได้เห็นโรงหนังกลับมามีชีวิตชีวาขึ้น อีกครั้งนะฮะผมก็ สำหรับหนังเรื่อง Godzilla vs Kong เนี่ยเป็นการกำกับของอดัมวินการ์ดนะครับ ซึ่งแกเนี่ยชื่อเสียงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับ หนังที่ผมเคยดูก่อนหน้านี้ของแกก็คือ Death Note ในเวอร์ชัน Netflix นะผมรู้สึกว่า มัน fail แบบ fail จริงๆ ถึงคุณจะเป็นคนชอบ Death Note และอยากจะเชียร์หนังเรื่องนี้ขนาดไหน มันก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับว่า Death Note เวอร์ชันที่แกทำเนี่ยมันไม่สนุกเลย แล้วก็บิวอะไรต่างๆมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าผมไม่สนใจอะไรตรงนั้นมากมาย ผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังคนละแนวกัน แกอาจจะไม่ได้ถนัดแนวที่แบบว่า psychological ผสมกับ thriller ผสมกับความแฟนตาซี เป็นการ์ตูนอะไรเงี้ย แกอาจจะไม่ได้ทางแกไง พอมาหนังเรื่องนี้เนี่ย โอ้ไปดูแล้วแบบ มันสนุกอ่ะ ส่วนเนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้นะครับ Godzilla vs Kong เนี่ย ชื่อมันก็บอกแล้วว่ามันคือ ศึกระหว่าง Godzilla ที่จะต้องมาสู้กับคองในหนังเรื่องนี้ครับ ส่วน รายละเอียดยิบย่อยในหนังเนี่ยว่า2ตัวนี้มาเจอกันได้ยังไงและใครอยู่เบื้องหลังหรืออะไรยังไงเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ไปดู ในโรงกันเองดีกว่านะครับ ถ้าใครอยากรู้เนื้อเรื่องเพิ่มเติมนะ แต่ถ้าใคร อยากดูการฟัดกันระหว่าง Godzilla vs Kong เนี่ย ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เสิร์ฟให้คุณได้อย่างเต็มที่นะครับผม หลังจากดูจบแล้วผมก็ยังมันยังได้ความรู้สึกความแบบว่า มันทำออกมาได้ดีจริงๆนะ การเป็นหนัง Godzilla vs Kong เนี่ย ผมรู้สึกว่าชื่อของหนังเนี่ยมันขายหนังเรื่องนี้ไปเต็มๆ แล้วก็ หนังมัน present ในจุดนั้นออกมาได้ดีมากๆจริงๆนะ คือผมรู้สึกว่าหนังเนี่ยมันรู้ว่ามันจะขายอะไร มันก็เอาออกมา อยากเห็น Godzilla หวดกับคองใช่ไหมใส่ หนังไม่ได้เน้นการปูอะไรมากมายขนาดนั้นนะ มันจะปูแล้วตบปูแล้วตบปูแล้วตบแบบ มันเต็มอิ่มอ่ะ ใครอยากดูศึกยักษ์ชนยักษ์ไคจูฟัดไคจูเนี่ยหนังเรื่องนี้ เต็มเหนียวเต็มที่นะครับผมแล้วผมรู้สึกว่า จุดที่เด่นมากๆของหนังเรื่องนี้ก็คือ มันไม่ได้กักมุมกล้องว่าเราจะเห็นมืดๆตึ๊บๆเห็นครึ่งตัว มุมแคบ Atomic Breath ก็ถ่ายแค่แบบ ปากก๊อตแล้วก็วิดไปเงี้ยมันเห็นแบบว่า สิ่งที่เกิดขึ้นโดยรวมที่ ในซีนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยเราได้เห็นกันเต็มที่และผมรู้สึกว่าการออกแบบซีนแอคชั่นเนี่ยทำออกมาได้ดีรู้สึกว่าลื่นไหล มากๆนะครับผมแล้วก็ มันเต็มอิ่มอ่ะมันอลังการแล้วก็มุมกล้องอะไรต่างๆที่ใช้เนี่ยมีการ มันเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกซะส่วนใหญ่แหละฉากแอคชั่นในหนังนี้แต่มันจะให้อารมณ์เหมือนกับดูฉาก long take มีการควงกล้องควงอะไรเงี้ยรับมุมรับนู่นนี่นั่นผมรู้สึกว่าดีดีมากแล้วก็อีกอย่างที่ทำได้ดีมากๆก็คือดนตรีประกอบระหว่างฉากแอคชั่นเนี่ย มันดนตรีมันยิ่งใหญ่บวกกับความเป็นไคจูซีนแอคชั่นที่ยิ่งใหญ่เนี่ยระเบิดภูเขาเผากระท่อมเผาเมืองเลยทีเดียวในหนังเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสนับสนุนส่งเสริมกันดีมากๆนะครับผมแล้วก็คอมพิวเตอร์กราฟิกในแต่ละฉากเนี่ยผมรู้สึกว่าทำได้ดีแบบ นี่แหละที่ผมอยากดูกับหนังเรื่องนี้นะครับผม มันรู้ว่าเราต้องการอะไรมันก็ให้เอาไปอีก เอาไปอีกอยากเห็น แอคชั่นเดือดๆเอาไปอีกเอาไปอีกผมรู้สึกว่า มันขายแบบ ตรงจุดอ่ะมันทำถูกแล้วที่หนังออกมาใน โทนนี้หน้าตาประมาณนี้ผมรู้สึก happy กับหนังเรื่องนี้มากๆนะครับผม อีกอย่างที่ผมรู้สึกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีก็คือ มันใส่ความเป็นแฟนตาซี ด้วยความที่หนังเรื่องนี้พยายามจะ นำเสนอ Hollow Earth ที่เราได้ยินกันมาจาก Monsterverse ของ Legendary เนี่ยหลายเรื่องแล้วตั้งแต่ Kong Skull Island แล้วก็ Godzilla King of the Monster เนี่ยก็มีการพูดถึง Hollow Earth อยู่บ่อยๆนะครับและผมรู้สึกว่าการที่หนังเรื่องนี้พาเราไปผจญภัยใน Hollow Earth ผมรู้สึกว่ามันแฟนตาซีจริงๆนะสมมุติว่า ถ้ามันถึงซีนเนี่ยที่ตัวละครจะพาเราลงไปใน Hollow Earth เนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดได้ดูในแบบ 3D หรือ 4D นะผมว่าโคตรมันฉากนั้นแบบ น่าจะดีมากๆเลยนะครับก็ใครได้ดูในแบบ 3D หรือ 4D ก็มา อธิบายความรู้สึกให้ผมฟังหน่อยนะผมรู้สึก ว่า อยากดูจริงๆนะ ถ้าใครได้ดูแล้วรู้สึกว่ามันว้าวอะไรอย่างที่ผมคิดหรือเปล่าก็ลองมาคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะผมรู้สึกว่า มันตื่นเต้นอ่ะมันออกแบบการดำดิ่งลงไปใน Hollow Earth ได้ ดีมากๆแล้วผมก็รู้สึกว่า Art Direction การออกแบบอะไรต่างๆองค์ประกอบ ดี Hollow Earth ก็มีลักษณะที่ดูแล้วรู้สึกให้การผจญภัยเหมือนกันแบบมันตื่นเต้นอ่ะมันตื่นตา รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ ผมรู้สึกว่าเกินคาดอ่ะเอาตรงๆนะด้วยความที่มันเป็นหนัง ไคจูฟัดกันเนี่ย Godzilla vs. Kong เนี่ย mindset เดียวที่ผมมีกับหนังเรื่องนี้ก็คือผมอยากจะเห็นหนัง แอคชั่น monster ฟัดกันที่แบบว่ามันๆเดือดๆไม่กักหนังเรื่องนี้มันให้ผมได้จริงๆนะครับไอ้ส่วนความแฟนตาซีที่เราได้ท่อง Hollow Earth และอะไรอื่นๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นของแถมแหละผมรู้สึกว่าค่อนข้าง เกินคาดกับหนังเรื่องนี้มากๆนะครับผม แต่ถ้าใคร ที่เป็นคอหนังที่แบบว่า ไปดูแล้วต้องการการพัฒนาตัวละครนู่นนี่นั่น ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เขาไม่ได้เสิร์ฟเราตรงนั้นนะครับ เขาเสิร์ฟคนที่ต้องการจะดูหนังไคจูฟัดกันเนี่ย เต็ม เต็มเหนียวขายแบบเต็มเต็ม ถ้าคนที่แบบว่าอยากดูตัวละครนั้นพัฒนา character มาถึงจุดนี้ได้ไง ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะน่าผิดหวังนะ ถ้าพูดตรงๆ แต่ ผมไม่ได้สนเรื่องนั้น ผมบอกแล้วว่า mindset ของผมที่จะไปดูหนังนี้คืออยากเห็นฉากแอคชั่นที่สนุกสนุก การได้เห็นคอง ที่ร่างโตเต็มวัยเนี่ยมาสู้กับก็อดซิลล่าเนี่ยเขาจะสู้ยังไงเนี่ย ผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าตื่นตาตื่นใจซะมากกว่านะครับผม เพราะฉะนั้นโดยรวมผมจะพูดอีกครั้งนะว่าหนังเรื่อง Godzilla vs Kong เนี่ยเป็นหนังที่ดูเอามันได้แบบว่าถูกใจผมมากๆนะครับผม CG ดีดนตรีประกอบเร้า แอคชั่นดีมุมกล้องไม่กัก mood and tone ของหนังเนี่ยมันดีมากๆ แล้วก็pacing ของหนัง ความยาวของหนังจริงๆก็เกือบ 2 ชั่วโมงนะ แต่ผมรู้สึกว่ามัน pacing มันดีอะจังหวะการเล่าเรื่องเนี่ย ชงตบชงตบแบบว่าไม่ได้เบื่อเลยนะครับผมอาจจะถ้าให้พูดติจริงๆ อาจจะมีช่วงต้นนิดเดียว พอหลังจากที่เขาตั้งตัวเซตเรื่องได้เนี่ย ยาว เพลินแบบยาวๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น คะแนนที่ผมจะให้ Godzilla vs Kong เนี่ยนะครับ ผมขอให้คะแนนไว้ที่ 8 เต็ม 10 นะครับผม โอเคครับ และที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้มันก็เป็นแค่เพียง ความคิดเห็นและความรู้สึกของผมที่มีต่อหนังเรื่องนี้เพียงคนเดียวนะครับ ถ้าใครดูมาแล้ว มีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วยนะว่าใครดูแล้วทีมคองทีมก็อตเนี่ยใครอยู่ทีมไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกัน และคุณรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้happy โดนใจคุณหรือเปล่า หรือคุณว่ายังต้องการอะไรมากกว่านี้ แต่ส่วนตัวผมอิ่มแล้วนะครับผมกับหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเป็นหนังที่ให้ความบันเทิงเราได้แบบเต็มที่ สุดยอดนะครับผม โอเคครับและสำหรับคลิปนี้นะครับถกหนังหลังดูก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใคร ชอบก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจรายการถกหนังหลังดูด้วยการกด Subscribe ติดตามช่อง Rack Channel ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผม Th3art ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม Peace.